ไปเที่ยวเกาะกลางครับ
เสร็จแล้วนะครับอ่าก็จะมีงานฝีมือที่ มะพร้าวมานำเสนอความเป็นชุมชน
เที่ยวเกาะกลางกัน
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่เกาะกลางครับ เกาะกลางเป็นเกาะเกาะหนึ่งของจังหวัดกระบี่ และเกาะนี้มีเสน่ห์ของชุมชนที่น่าหลงใหลเป็นอย่างยิ่ง ทั้งผู้คนที่เป็นมิตร และยังมีวิถีชุมชนที่ให้เราได้ไปเที่ยว ได้ไปสัมผัส และได้ลองทำอย่างมากมาย เช่นการทำผ้าบาเต๊ะ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ เรือหัวโทงจำลอง และผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกะลามะพร้าว และการทำนาข้าวสังหยด ว่าแล้วเราก็ไปรับชมกันเลยครับ
ซ้ายมือของเราก็จะเป็นกลุ่มชาวนานะครับ ที่นี่ก็จะมีการปลูกข้าวด้วย ต้องบอกที่โม้ไม่ได้เลยเรื่องข้าว กิโลละร้อยบาท
อืม
อ่า
ข้าวสังหยดที่นี่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ลองชิมแล้ว ขอบอกได้เลยว่าคุ้มค่ากับราคามากครับ
อ่าสังหยดรู้จักพัทลุง
อ่าฮะ
อ่าแต่จริงๆ original ก็ของพัทลุงนะครับแต่เรานำมาปลูกที่นี่
อ๋อ
ทำไมถึงทำให้มันมีราคาสูงถึงกิโลละหนึ่งร้อยบาทได้เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
เออ
อ่าเดี๋ยวไปแวะจุดแรกก่อนครับเป็นเรือหัวโทงจำลอง ไปดูครับ
แล้วตามร้านอาหารเขาใช้ข้าวสังหยดป่ะหรือว่าแล้วแต่
ไม่ครับข้าวหอมมะลิส่วนใหญ่เลยสังหยดเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจคือแพ็คเป็นถุงขายเลยกิโลละหนึ่งร้อยบาท
อ๋อ ราคามันสูงกว่าด้วย
อ่าใช่ใช่อ่าซื้อสี่สิบมากินดีกว่า
อืม
อืม
แต่ว่า
ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีโอกาสได้มาที่เกาะกลาง ผมแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดที่จะลองชิมข้าวสังหยดดู เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วยครับ
อ่ะถัดจากนี้ไปก็เป็นทุ่งนาเดี๋ยวเรื่องข้าวเราค่อยมาว่ากันอ่า
โอเคค่ะ
ว่าทำไมข้าวอันนี้ถึงแตกต่างจาก original ตรงไหนอ่า
อืม
เนื้อที่ปลูกข้าวเท่าไหร่เราค่อยมาว่ากัน
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ไม่ได้สั่งข้าวสังหยดเขาตอนกินข้าวอ่ะ
อืม
อ๋ออ๋อตอนนี้ท้าย season แล้วหายากแล้วครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่ท้ายฤดูกาลที่กลุ่มหมดแล้วนะก็จะเหลือแค่ลูกผสมข้าวสังหยดกับหอมมะลิ
อ๋อ อืม
อ่าอันนั้นจะหอมแบบหอมมะลิแต่จะรสชาติจะคล้ายสังหยดแต่ถ้าอยากได้ก็ต้องซื้อ
ใช่
direct จากชาวบ้านแล้วแหละครับตอนนี้ถ้าเกิดจะซื้อเป็นของฝากนะครับ
ค่ะ
ก็พอหาได้อยู่แต่ว่ามันน้อยแล้วเขาจะไม่ค่อยวางขายเกลื่อนแล้ว
อืม อืม
แต่ก็ต้องเลือกเจ้าด้วยนะครับเจ้าที่เขา select สายพันธุ์มาคือแบบสามปีเอาใหม่ครั้งหนึ่งอะครับมันจะได้ไม่เพี้ยน
อืม
อ๋อใช่ๆ
นะครับอ่าเข้าใจนะคือมีไม่กี่เจ้านะครับอ่าเราต้องบอกว่ามีไม่กี่เจ้านอกจากที่กลุ่มชาวนาแล้วก็จะมีอีกไม่กี่เจ้าที่ที่ที่เขาคัดสายพันธุ์อย่างดีนะครับ
อืม ค่ะ
ว่ามันจะได้ไม่เพี้ยน
อืม
เราเกริ่นข้างหน้านิดหนึ่งครับอ่า
เอากระเป๋าไว้
แล้วเราก็มาถึงผลิตภัณฑ์ชุมชนเรือหัวโทงจำลองครับ ไปดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง
โอเคครับตรงนี้นะครับอ่าเป็นกลุ่มเรือหัวโทงจำลองนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะครับน้องๆจะรู้จักเรือประเภทนี้น้องๆจะเรียกว่าเรือหางยาว
ครับ
อ่าแต่ชาวบ้านในชุมชนเขาจะเรียกว่าเรือหัวโทงนะครับอ่ะ
อืม ค่ะ
จะมาย่อส่วนนะครับเป็นโมเดลเป็นของที่ระลึกเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่ามันจะมี story ของเรือเนี่ยวิวัฒนาการจากรุ่นสู่รุ่นจากเรือหัวโทงจนกลายมาเป็นเรือหางยาวเนี่ยอ่ะมันมันมันมีเรื่องราวยังไงเดี๋ยวตามมา
ลื่นกระเบื้องลื่น
ขอรองเท้าก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม
เจอประธานกลุ่มตัวเป็นๆเลยเนาะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับอันนี้เป็นประธานกลุ่มนะครับเป็นคุณบังโรจน์นะครับบังโรจน์ซึ่งเป็นประธานกลุ่มรุ่นที่สองนะครับของกลุ่มเรือหัวโทงนี่แหละ
ครับ ครับ
ทำไมเขาถึงเรียกว่าเรือหัวโทงนะครับเพราะว่า หัวมันเชิดคล้ายๆกับปลาส่วนหางคล้ายๆกับปลาเห็นไหมครับ
อืม
อ่าเขาได้ไอเดียมาจากปลากระโทงนั่นแหละอ่าที่นี่จะเป็นทะเลอันดามันเรือหัวโทงและมีเอกลักษณ์หัวเชิดสูงท้ายเชิดสูงสามารถโต้คลื่นได้ดีเพราะอันดามันจะมีคลื่นนะครับอ่ะต้นกำเนิดก็จะอยู่ที่บ้านน้ำร้อนจังหวัดกระบี่นะครับอ่าเรือลำแรกนะครับซึ่งแถวนี้ต้องบอกว่าสมัยก่อนนะครับอ่ามีการอ่า
อืม
สัมปทานป่าไม้ป่าโกงกางเพื่อจะเผาถ่านนะครับชาวบ้านเลยนำเรือหัวโทงเนี่ยเอาไปตัดไม้มาขายเถ้าแก่หลังจากนั้นถ่านเผาถ่านถ่านที่ได้ก็จะส่งขายสิงคโปร์ สมัยก่อนนะครับผ่านเรือที่เป็นไอน้ำเนาะ
ครับ
หลังจากนั้นพอป่าเริ่มเสื่อมโทรมเขาก็เลยยกเลิกการสัมปทานป่าไม้คราวนี้ชาวบ้านนำเรือมาใช้งานกับการประมงนะครับรูปแบบเจลนะครับใช้ประมาณสามเมตรสี่เมตรประมาณนี้แหละครับ
อืม อืม
แถวลำคลองแถวนี้นะครับพอเราตัดส่วนหางนี้ออกนะครับแล้วเติมเครื่องยนต์ที่มีหางยาวคราวนี้เราเรียกว่าเรือหางยาวอ่าวิวัฒนาการมันเริ่มมีแล้วเมื่อก่อนยังไม่มีหลังคานะพอตัดหางของปลานี่ออก ใส่เครื่องยนต์คราวนี้เป็นเรือหางยาว
อ
อ่า
ื ม
พอ อ่าประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่านะครับเริ่มมีการท่องเที่ยวเข้ามานะครับอ่าการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่เป็นที่รู้จักนะครับเขาเลยนำเรือหัวโทงเนี่ยใช้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับอ่านำไปเที่ยวเกาะแก่งต่างๆนะครับก็เลยมีพวกอ c เซสซอรี่เสริมอย่างพวกหลังคาเนี่ยเข้ามานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าจนมาถึงทุกวันนี้นะครับอ่าอย่างที่เราเห็นใช้บริการอยู่นะครับเป็นเรือข้ามฟากบ้างเป็นเรือ
อืม
รองรับนักท่องเที่ยวบ้างนะครับอ่าช่วงนี้ครับอ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรือหัวโทงนะครับ
ที่ชุมชนแห่งนี้ยังมีความรู้เรื่องเรือหัวโทงอีกมากมายนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้คงต้องลองมาดูด้วยตัวเอง และที่นี่ยังคงมีไฮไลท์อยู่อีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือไฟตบโบราณ เราไปดูกันครับว่ามันคืออะไร
อ่า ซึ่งเมื่อก่อนนะครับต้องบอกว่าการจุดไฟเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากนะครับอ่าบางเราเห็นทางบ่อยๆทางทีวีก็จะเป็นการเอาหินมาเอาเคาะเอาไม้มาปั่นนะครับอ่ะแต่ที่นี่จะมีการอนุรักษ์การจุดไฟไว้อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเขาเรียกว่าไฟตบโบราณนะครับมันคล้ายกับไฟแช็กสมัยนี้เลยนะครับอ่ะ
ครับ อืม
เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับหนึ่งนะครับสมัยก่อนก็ใช้เขาควายเนาะ ควายจะเยอะนะครับอ่าชาวนาก็จะตัดช่วงปลายนะครับจะมีตันแล้วก็เอาเหล็ก จี่ไฟแล้วก็เอามาจี่นะครับอ่ะนะครับเพื่อสร้างรูขึ้นมาก่อนนะครับอ่ะแล้วก็จะมีสากนะครับสากเพื่อบรรจุเชื้อเพลิงนะครับเดี๋ยวเชื้อเพลิงเราก็จะได้มาจากนะครับเชื้อเพลิงคือตัวนี้นะครับเราก็จะได้มาจากต้นไม้ต้นนี้นะครับคือต้นเตาร้างเนาะเราขูดเอาตัวนี้ออกนะครับแล้วตากแดดไล่ความชื้นนะครับ
อืม
เพื่อจะนำมาทำเป็นเชื้อนะครับเอาขูดตัวนี้เอาสกินเนี่ยขน
ที่เป็นผงผงข้างนอกเนี่ยนะฮะ
อ่าใช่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 ขนนี่แหละ อ่าขูดมาแล้วก็เอาไปตากแดดไล่ความชื้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่ะพอมาถึงยุคนี้นะครับเขาควายมันก็หายากนะครับอ่าบางก็เลยพัฒนามาเป็นไม้เนื้อแข็งก็ได้
อืม
นะครับเจาะรูเข้าไปเหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่า วิธีการจุดมันยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเจาะรูเข้าไปนะครับอ่าไม่มีอะไรเลยข้างในนะครับ แล้วก็จะมีสากนะครับ เราบรรจุเชื้อไปก่อนนะครับอ่ามันไม่ได้ติดหรือเหมือนไฟแช็กสมัยนี้มันติดเหมือนบุหรี่อะครับ
กดให้แน่นก่อน
ใช่ใช่ใช่กดให้แน่นก่อนเดี๋ยวเศษมันจะตกลงไปในกระบอกได้นะครับ ตะบันแล้วดึงออกนะครับ ครับติดแล้วครับเห็นไหม
อืม
เห็นไหม
ว้าว
ไฟเช็ค
อืม
ดับแล้วเดี๋ยวแป๊บ เมื่อกี้ติดแล้วเนาะแต่ว่าเราไม่ได้ให้เป่าลมหน่อยนึงเพราะว่าอากาศมันชื้นเนาะ
ค่ะ
เป่าลมนิดนึงนะครับเพื่อช่วย ช่วยหน่อย
ติดมา
ติดครับ
โจมันชื้นแล้วว่าไม่มีแท่งเด็ดเลย
อ่ามันชื้นนะ อ่า เดี๋ยวแต่โยไม่พบเด็ดเลย
ไม่ได้เอาให้ไปตัดเด็ดเลย
เอาเชือก นะครับ
มันชื้นนะ
ใช่
ครับเห็นแล้วครับ
แล้วเราก็สุมไฟเพิ่มเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นการจุดไฟสักประมาณร้อยสองร้อยปีที่แล้วนะครับก็บังแกก็ได้ไอเดียมาจากลุงของบังแกนะครับ แนะนำมาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเออทำไมไม่เอามีชิ้นหนึ่งนะครับที่เขาสมัยก่อนเขาใช้งานจริงนะครับอ่ะก็บังก็เลยทดสอบนะครับ คือจริงๆวิธีการทำงานของมันนะครับอ่ะ ก็คือเราตะบันเข้าไปให้อากาศมีอากาศก่อนครับ
ครับ
คือก็คือคล้ายๆเครื่องยนต์ดีเซลครับ
อ่าฮะ
การทำงานของลูกสูบนะครับ
อ่า
อัดอากาศให้เล็กลงให้เกิดความร้อนนะครับข้างในกระบอกเนี่ยอ่าแล้วออกซิเจนจะเป็นตัวช่วยนะครับอ่าทำให้มันติดแต่จริงๆความลับจริงๆ
อืม
top secret ของมันจริงๆก็คือนะครับอ่าตัวนี้เชื้อมากกว่านะครับจริงๆนะครับอ่ะ
อืม ไอ้ตรงนี้มันไม่ได้เป็นรูใช่ไหมมันเป็นแก้ง
อ่า ไม่ไม่อันนี้ไว้แงะอย่างเดียวใช่ใช่
เอาไว้เขี่ยออก
อ๋อ
มันเคี่ยวอย่างเดียวอ่าเราเราเคยเอาอย่างอื่นมาทดสอบอย่างเช่นพวกสำลีพวกนุ่นนะครับอ่ามัน
อย่างเดียว
อืม
เจอความร้อนมันแค่ดำอย่างเดียว แต่ตัวเนี้ยมัน
อืม
อืม
สามารถติดไฟได้นะครับลองแตะดูมันสับมันจะนิ่มมากนะครับอ่า
ใช่ มันเป็น
ขนขน
ขนของต้นเต่าล้าน
อ่าใช่ต้นใช่ใช่ใช่
เคยเห็นอยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ใช่ใช่ขนของต้นเตาร้างครับ
อืม
อ่าคนสมัยก่อนคิดขึ้นมาครับอ่า ฉลาดมากๆนะครับ มีไม่กี่ชิ้นที่ลูกค้ามาต่างชาตินะครับ มาเที่ยวแล้วเขาบอกว่า smart ครับ คือฉลาดครับคือคนสมัยก่อนว่าฉลาดมากๆ
ฉลาด
ชมคนสมัยก่อนว่าเออฉลาดมากๆที่ใช้วิธีการนี้จุดไฟผมบอกว่าอ่านี่ บ้านเราก็จุดกันอย่างนี้เมื่อก่อนครับ
อืม
อ่า
อืม
มันไม่น่าคิดได้ไงคน
ใช่
ใช่
สมัยก่อน
ใช่ใช่ก็เลยผมก็เลยสร้างเรื่องโจ๊กขึ้นมา ถ้าเป็นคนเอเชียหรือคนญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าอันเนี้ยเมื่อก่อนต้องบอกว่าที่เขาขนาบน้ำเนี่ยมันจะมีญี่ปุ่นมาอยู่นะครับอ่ะมามาอยู่เขาขนาบน้ำโลโก้ของจังหวัดกระบี่ครับ
อืม ครับ ครับ
มีญี่ปุ่นมาพักอยู่สมัยก่อนตอนสงครามโลกนะครับอ่ะคอยตรวจตราเรือเรือที่ข้ามไปมานะครับ
อือฮึ
แล้วก็มาเจอกับไฟแช็กเนี่ย แล้วกลับไปคิดเครื่องยนต์มาขายคนไทยผมบอกโจ๊กโจ๊ก
อืม
<laughs> เขาเชื่อจริงไหมโอ้ไม่
<laughs>
<laughs> อ่ะก็คือก็อย่างที่บอกนะครับว่า
เมื่อเราได้ชมไฟตบโบราณกันไปแล้ว
เขาขนาบน้ำเนี่ยประตูเมืองสมัยก่อน
ผมจะพาทุกๆคนไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
เพราะว่าเมืองสมัยก่อนไม่ได้
ไปเลยครับไป
แบบอินทรีย์
ครับ
อ่าทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้นะครับอ่าถึงเราได้ผลผลิตน้อยก็จริงแต่ว่าราคาเราสามารถอัพขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าข้าวพอเป็นข้าวอินทรีย์อ่ะนี่นี่นี่เขาทำกำลังสีเล็กอยู่นี่นี่เป็นสีแดงนี่แหละอันนี้แหละอันนี้เป็นข้าวสังหยดเลย
อ่า พ่อจะลองซื้อเข้าไปไหม
น่าจะ น่าจะต้องลองสิอืม
เออน่าจะลองซื้อว่าหนูลงได้ใช่ไหมคะ
ได้ได้ได้เลยครับได้
โอเคเราจะได้ลอง
อ่านี่นี่เป็นข้าวอินทรีย์นะครับข้าวหุงเนี่ยจะแดงทั้งหม้อเลย
อ๋อ
อ่าคือจะให้ให้ skin มันอยู่เยอะสุดเพราะประโยชน์มันจะอยู่ตรงนี้เพราะเราปลูกเป็นอินทรีย์นะครับ จริงๆข้าวเนี่ยเขานิยมกินรักษาพวกอัลไซเมอร์พวกข้อกระดูกนะครับ
อ๋อเป็นข้าวที่มีวิตามิน
กินเยอะ ๆ
อ่าใช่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 คล้ายๆกับอ่า
<laughs>
คล้ายๆกับไรเบอรี่ประมาณนั้นแหละครับอ่าแต่ที่นี่
อืม
อืม
ทางใต้เขานี่จะปลูกเป็นไอ้นี่เป็นสังหยดนะครับอ่าซึ่งต้องบอกว่านะครับอ่าถ้าเราซื้อไปหุงแต่เฉพาะสังหยดอย่างเดียวนะครับ
อืม
ต้องน้ำน้อยกว่าหนึ่งข้อ
อ๋อต้องใส่น้ำน้อยกว่า
ใช่ใช่ปกติเพราะว่าฉะนั้นมันจะแฉะเป็นข้าวใหม่
อ
อ๋อ
คือเนี่ยืท้ายฤดูกาลแล้วถ้าถ้าหมดนี้ก็ต้องรอกินชุดนี้อีกประมาณสามเดือนสี่เดือน
ม
อืม
อ่าคือมันมัน
เดือนสองเดือนสาม
อ่าประมาณ
โอ
ถึง้จะได้กินอีกเนี่ยก็ท้ายๆแล้วมีออเดอร์ประมาณหกสิบกิโลที่นี่
โอ้โฮ อืม
ตอนนี้คือถ้าไม่ไม่ไม่รู้จักกันจริงก็ไม่ขายให้แล้ว
อืม
อ่านี่แต่เหมือน
ขายแล้วตอนนี้
อืม
ผมบอกรายผมเลยจริงๆเขาไม่ขายนะแต่ว่าคือผมมาเอาได้ประจำ
<laughs> อืม
สุดท้ายยังไง
เจ้ายังจะทำเลยนะ
เอาสักกิโลไหมเอาไปกิน
ว่าวันนี้ยังคนตั้งเร็วเหรอ
เอาครับ
เอาค่ะเอา
เออเอาเดี๋ยว
แต่คนก่อนมันก็ตั้งนานแล้ว
เออหุ่นก่อนก็ทั้งเลยอ่ะ
อยู่ทุ่งนาเกาะกลางครับ
โอเคได้
จังหวัดกระบี่ ที่นี่เขาปลูกข้าวสังข์หยด อืม
เมื่อเราได้ชมทุ่งนาที่เกาะกลางกันแล้ว ผมพาไปเที่ยวกันต่อเลยครับ ไปกันต่อที่ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกะลามะพร้าวครับ
ตอนนี้ก็เริ่มมีมะพร้าวน้ำหอมเข้ามาบ้างนะครับอ่ะหลังจากที่เรากินเนื้อกินน้ำมันเสร็จนะครับอ่ะกะลาเราก็เหลือเยอะนะครับบางบัตรแกมีฝีมือทางทางด้านช่างนะครับก่อนที่แกจะมาทำงานอ่าที่เป็นกะลามะพร้าวเนี่ยแกก็จะมีอาชีพประมงมาก่อน
อืม ครับ
อ่ะแกก็เลยทำอาชีพเดิมไว้ข้างหน้านะครับเป็นการจับปูสมัยก่อนนะครับอ่ะซึ่งต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยเกิดมาประมาณสักสี่ปีห้าปีเท่านั้นเองแต่ว่างานของบางแกได้ขายบนเครื่องบินด้วยเนาะ
อืม อืม ครับ
อืม
อ่าตอนนั้นเอเชียมาสนับสนุนนะครับอ่ามาเอางานที่เป็นชุมชนไปขายนะครับมาทำ ซี เอส อาร์ นะครับมาสอนภาษาอังกฤษต่างๆนะครับอ่ะ
อืม
ตรงนี้นะครับมาดูนะครับว่าบางแกทำเป็นอะไรบ้างนะครับอ่ะก็จะมีง่ายๆเลยใส่ใส่เข้ามาได้ครับผมไม่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ไม่ใส่อีก
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> ผมก็เลยใส่เข้ามาก่อนครับชิ้นแรกของบางก็จะเป็นพวงกุญแจที่เป็นรูปแบบเรือหัวโทงนะครับอ่าเนี่ย
อืม
แล้วก็จะมีพวกตุ้มหูนะครับอ่าเป็นแมกเนตนะครับเป็นเข็มกลัดต่างๆนะครับอ่าเนี่ยแล้วก็จะมีซาเล้งเห็นไหมครับเป็นปูดำนะครับแต่บ้านผมปูดำจะเยอะนะครับตรงนี้นะครับเป็นเรือต่างๆนะครับก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีรถเช่าที่เป็นเวสป้าแกก็ทำขึ้นมาอ่าเป็นเวสป้า
อืม อืม
<chuckles>
เห็นไหม
เอสปาน่ารัก
เป็นกะลาด้วยไง
อ่าเวสป้าใช่ใช่
เอสปาน่ารัก
อืม
แล้วก็กะลาเดินได้นะครับเอาช้างมาเดินเดี๋ยวช้างมาเดิน ช้างดีกว่าช้างวันนี้วันนี้วันนี้เอาช้างเดินหน่อย ช้างมาเดิน
อืม
<chuckles>
<laughs> อืม
อ่านี่ก็เป็นช้างนะครับเดินได้เป็นกะลาเดินได้นะครับ
อืม
อ่าเด็กๆก็จะสามารถมาทำเวิร์กช็อปได้
มัน มันเหมือนอะไรนะเหมือนหนูสมัยก่อนที่ขายตามงานงานวัดนะ
อ่าใช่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 ประประมาณนั้นแหละอ่ารูปแบบรูปแบบนี้ก็จะมีเป็นโมบายต่างๆนะครับ นะครับ
เช่นเดิมครับ เมื่อเราชมผลิตภัณฑ์ที่ทำจากกะลามะพร้าวกันเสร็จแล้ว เราไปต่อกันที่การทำผ้ามัดย้อมที่ทำจากสีธรรมชาติกันต่อเลยครับ
เปลือกมะพร้าวมาดูว่าเราตัวสีเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็น เปลือกมะพร้าว
อืม
มีเปลือกมะพร้าวเนี่ย เข้มขึ้นก็จะเป็นแสมนะอย่างนี้ก็เป็นแสม
อืม
อืม
สีเขียวก็จะเป็นใบหูกวางสีเหลืองก็จะเป็นขมิ้นนะครับ
อืมสีไม่เหมือนที่อื่น
สีไม่เหมือนที่อื่นจริง
อ่าใช่ใช่คือไม่เหมือนไง
ดูก็รู้เลย
ที่บอกว่าไม่เหมือนใช่เป็น natural เป็นธรรมชาติเลยอ่า
ๆดูก็รู้เลยสีไม่เหมือนที่อื่นใช่
คือแตกต่างเรื่องสีที่อื่นจะเป็นสีคราม
อืม
เราบอกว่าธรรมชาติไม่ได้ไม่ปลูกสักต้นเลย
ใช่ อืม
ไม่มีครับอ่าเลยไม่ทำ
<chuckles> อืม
ไม่ใช่ไม่ทำทำทำแต่เป็นครามเคมีแต่ว่าเอามาทำเป็นเสื้อฟอร์มของอสม
อืม
เนี่ยประมาณนี้อ่ะเนี่ย
ไปเที่ยว อ่าก็จะประมาณนี้แต่ว่าเราที่เราขายทำทำให้ลูกค้ามามามาทำอ่ะจะเป็นสีธรรมชาติมากกว่าอ่าก็คือเน้นอ่าสีเหลืองอ่าใช่
อืมอืมดูสีดูสีแล้วก็จะรู้เลย
อ่า เป็นสีธรรมชาติที่หาได้จากชุมชนเนี่ยใบหูกวางก็เก็บต้นนั้นอ่าสมัยก็เก็บในในป่าตรงนี้อ่า ขมิ้นก็มีอยู่แล้วในครัวเรือนครับอ่ามะพร้าวก็เราเก็บ เปลือกมันอ่า
และช่วงนี้เป็นช่วงที่มีลูกค้าน้อยงานที่จะทำผ้ามัดย้อมนั้นจะต้องแจ้งมาก่อนล่วงหน้า
อ่าใช่เอามาทำได้
และเราสองคนไม่ได้แจ้งมาก่อนล่วงหน้า จึงไม่ได้ทำ
ที่ไม่มีลวดลายอะไรเลยมาวางเนี่ย
งั้นเราไปต่อกันที่ผ้าบาเต๊ะเลยละกันครับ
จะใช้เทียนแบบแบบบาติกก็คือบาติกนะครับใช้เทียนแต่ตัวเนี้ยเดี๋ยวเนี้ยเมื่อก่อนก็ใช้โรใช้วาดเหมือนกันแต่เดี๋ยวเนี้ยมันพัฒนาขึ้นมาแล้วใช้เป็นบล็อกที่แกะเป็น
ไปเลยครับ
อ๋อ
ลวดลาย
อืมอืม
สำเร็จเอา
อ่าสำเร็จเอาแล้วก็สแตมป์เลยนะครับปั๊มปั๊มปั๊มอยากได้
ผม
มันก็จะเป็นนูนๆแบบนี้
ลวดลายแบบไหน อ่าใช่ก็จะเป็นกรอบของเทียนไง
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เพ้นลงไปเลยเอาสีตรงนี้มามามาทาลงไป เพ้นไปตาม
อ๋อมันมันไหลไปของมันเองเลย
อื ม
ใช่ใช่จุ่มแล้วยกก็ได้เพราะเราจุ่มน้ำเยอะก็จุ่มจะยกก่อนเนาะ
อืม
ขั้นตอนที่สองแล้วหลังจากที่เราอ่า
ปั๊มเทียนแล้วใช่ปะคะ
ปั๊มเทียนแล้วอ่าแล้วเรามาลงสีเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงดอกนี้เสร็จให้ลูกค้าอีก อ่ะโอเคก็จะได้ประมาณนี้อ่ะ
อื
เชิญเลยครับเชิญเลยครับอ่ะ
ม
ลองดู
โอ้ยมันจะเละไหมอ่ะ
ไม่มันก็อยู่ในกรอบของเทียนนั่นแหละครับอ่า
โอเค
ลองดูแล้วแต่สีสีอะไรก็ได้ครับสีอะไรก็ได้จัดจัดไว้ก่อน
จะจัดไว้ก่อน
ได้ครับอ่า
อ๋อพ่อมันไหลเลย
ใช่มันจะไหลไปตามกรอบนั่นแหละอ่ามันจะเล่นไป
อืม โอ้ยเราทำเลอะอ่ะพ่อ
อ่า
หยดอย่างเดียวเลยไม่ต้องไม่ต้องไล่
ไม่ไม่จุ่มแล้วยกจุ่มแล้วยกก่อนถ้าน้ำสีเยอะก็จุ่มแล้วยกก่อนนะ
เออ
อ๋อโอเค
อ่ามันจะเล่นไปตามนั่นแหละ
โอ้สักอันเดียวพอแล้วค่ะ
ไม่เอา
อืม
นี่ครับลองทำผ้าบาเตะ เดี๋ยวค่อยดูฝีมือจะรอดไหม
มันเขียว งั้นหนูลงดอกเลยนะพ่อนะ
เป็นเงาเงาเงาตรงนั้นเป็นเงา
เสร็จเรียบร้อย
เป็นภาพสองมิติ